สวัสดีค่ะร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะวันนี้เจ้โหดจะพามาแนะนำเครื่องตัดหญ้า2จังหวะสายพันธุ์ใหม่นะคะเป็นเครื่องยนต์2จังหวะสามารถใช้ได้ทุกจังหวัด เรามาดูกันว่าของแถมเขามีอะไรบ้าง ภายใต้แบรนด์ของ Rover นะคะ มาดูกันค่ะ ผู้สนับสนุนโดยทางการนะคะเจ้โหดการเกษตรค่ะของแถมเครื่องตัดหญ้า Rover นะคะ ชิ้นที่1สายสะพายบ่าคู่ หนาค่ะ อย่างดีนะคะ อย่างนี้นะคะ 2จะเป็นแกลลอน1ลิตรสำหรับไว้ผสมน้ำมันนะคะเครื่อง2จังหวะต้องใช้ผสมน้ำมันออตโตลูปนะคะคู่มือประแจเบอร์8เบอร์10นะคะหกเหลี่ยมแล้วก็บล็อกหัวเทียน พิเศษสุดค่ะเครื่องตัดหญ้าของ Rover จะแถมใบมีด3ใบ เป็นใบมีดแฉก3ใบนะคะ ใบตรงและใบวงเดือนค่ะ วงเดือนนั่นไซส์ไหนกี่นิ้วช่าง
9 นิ้ว
9 นิ้วนะคะ
40 ฟันครับ
ส่วนใบตัดตรงนี่จะเป็น12นิ้วนะคะ
เกรดใบเลื่อยแท้หนาขนาด2 มิล
ส่วนตัวใบ3แฉก ตัวนี้จะเป็นใบสีดำนะคะตัวนี้ก็น่าใช้งานสำหรับพงป่าหญ้าที่ไม่ใหญ่เกินไปถ้าใหญ่เกินก็ต้องใบมีดใบวงเดือนนะคะ ต่อไปค่ะ แล้วต่อไปนะคะจะมาดูหัวเกียร์กันว่าจะเป็นลักษณะไหนให้ช่างอธิบายต่อเลยนะคะถอดมาเลย
นะครับหัวเกียร์เป็นลักษณะฟันเฟืองนะครับมีขนาด หัวเกียร์ด้านไอเส้นเพลาขนาด9 มิลไอ8 มิลเส้นเพลา8 มิลเฟือง9 ฟัน นะครับนี่ครับหัวเกียร์มีความหนามีเลขโค้ดด้วยนะครับ
ดูด้านใน
ด้านใน
ด้านในจะเป็น28 มิล9 ฟัน
กระบอก 28 มิล9 ฟัน
สามารถจะไปใส่อะแดปกับเครื่องหัวดูดน้ำหัวเกียร์หั
หัวพวน
วพรวนดินอื่นๆนะคะได้โอเคค่ะไปวัดความยาวของเพลานะคะ เพลาตั้งแต่ หัวเครื่องนะคะยาวสุด ปลายเพลา
153
153นะคะ
กระบอก
วัดกันแบบนี้นะคะคือถอดหัวเกียร์ไม่รวมหัวเกียร์นะคะนู่นค่ะ วัดจากหัวเครื่องมาเลยเพลายาว153ค่ะ ต่อไปมาดูความแข็งแรงของก้านเพลานะคะ ช่างคนนี้น้ำหนัก90กิโลนะคะขึ้นเหยียบขย่มได้ไม่ต้องกลัวหักนะคะแข็งแรงทนทานมากๆค่ะ โอเคค่ะ ไปนะคะเราจะพามาดูกองค่ะ ตัวเครื่องนะคะเป็น ฝาลานสตาร์ท easy นะคะ ดึงเบานะคะ ถังน้ำมัน ฝาเกลียวของเขาจะมีตัวกันให้อย่างดีนะคะ ส่วนกรองนะคะกรองอากาศจะเป็นกรองน้ำมันกรองอากาศจะเป็นแบบรถยนต์นะคะ แบบไหนช่างอธิบายต่อสิ
กรองแห้งครับ สามารถทำความสะอาดได้ง่าย แค่เอา ลมมาเป่านะครับ
กรองอากาศเป็นแบบแห้งนะคะ แบบรถยนต์นะคะ เราเป่าทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ฝาลานสตาร์ทเป็นฝาแบบดึงเบานะคะ แกะออกมาให้ดูเนี่ยนะคะ เขี้ยวจะเป็น2เขี้ยว แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกอะไรช่าง
Easy ลานทดครับ
ลานทด แล้วก็เขี้ยวตัวนี้นะคะ ดึงเบาค่ะ เนี่ยค่ะ ดูนิ้วเจ๊โหดค่ะ แต่เวลาใส่น้ำมันรองเครื่องก็ค่อยมาดูอีกทีนะคะ ว่าจะดึงได้เบาขนาดไหนประกอบครับ ประกอบกลับคืนค่ะ เดี๋ยวลอง test น้ำมันให้ดู เอามาใกล้ๆ หนึ่งสองสาม
อันนี้แผ่นเท่าไหร่เนี่ย
นะคะ เดี๋ยวเราไป test ทดสอบเครื่องกันว่าจะสตาร์ทนิ่มหรือเปล่า โอ้ โปรโมชั่นพิเศษค่ะ ถ้าใครซื้อวันนี้นะคะ จนถึง มกราคม 65 เจ๊โหดพิเศษ แถมแกลลอนผสมน้ำมัน 1 ลิตรให้นะคะ มีกลวยท่อคอยาวให้แบบนี้นะคะ เวลาใช้งานสะดวกสบายมากค่ะ ผสมแล้วเท จะใช้งานได้ดีน้ำมันไม่หกนะคะ แบบนี้ และพิเศษนะคะ ให้น้ำมัน 2T ของ New West เครื่องยนต์ 2 จังหวะนะคะ 1 ลิตรให้อีก โปรโมชั่นวันนี้ถึง 31 มกราคมเท่านั้นค่ะ ค่ะ เริ่มสตาร์ทนะคะ สวิตช์ ดันลงนะคะ
ดันขึ้น สตาร์ท
สวิตช์ดันขึ้นนะคะ และมาแยกน้ำมันค่ะ ไหนล่ะ
ปุ่มแยกด้านล่าง
อยู่ไหนล่ะ มาแยกน้ำมันนะคะ เริ่มสตาร์ท เบามากเลยค่ะ เริ่มต้นใหม่นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามา test ทดสอบเครื่องยนต์กันว่าจะสตาร์ทนิ่มหรือเปล่า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มา ดันสวิตช์ขึ้นนะคะ เพื่อจะไป test ทดสอบเครื่องนะคะ สวิตช์ต้องดันขึ้นแบบนี้นะคะ ก่อนสตาร์ท ส่วนตัวไกเร่งนะคะ เดี๋ยวเวลาเจ๊ทดสอบแล้วจะไม่ได้ยิน ตัวยาวไกเร่งตัวยาวเนี่ยนะคะ เป็นตัวไกเร่งตัดหญ้าทั่วไป แต่ถ้าเรายังไม่สะใจ เรากด ไกเร่งตัว super power นะคะ ตัว super power จะเป็นตัวเล็ก เวลาเราใช้งานจริงจะกดแบบนี้นะคะ แล้วก็กดตัว super power เพิ่มนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าระหว่างไกเร่งธรรมดา และบวก ไกเร่ง super power นะคะ สัญชาติของออสเตรเลียจะเป็นยังไง ลองมาติดตามชมค่ะ พอดันสวิตช์ ขึ้นแล้วนะคะ แล้วเราก็มากด แยกน้ำมันเห็นไหมคะ ปุ่มแยกน้ำมันนมหนู อยู่ตรงนี้นะคะ เติมน้ำมัน 9195 ที่ผสมน้ำมันออโตลูปแล้ว ก็กดแยกน้ำมันประมาณ 8 ครั้งนะคะ เพื่อให้ น้ำมันไหลเข้าคาบู โช้คนี่ต้องขึ้นหรือลงแล้วเนี่ย
ต้องขึ้นครับ
โช้คต้องดันขึ้นนะคะ แค่สตาร์ทแล้วก็ดับเครื่องนะคะ นิ่มมากๆนะคะ แค่2นิ้ว เบาๆนะคะ สตาร์ทเสร็จเอาโช้ค ลงนะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ระดับเครื่องก็กดสวิตช์ลงนะคะ เป็นไงคะ ไกเร่ง2ระบบ super power ตัวนี้นะคะ ถ้าไกเร่งธรรมดา ถ้าตัดหญ้า เล็กๆน้อยๆก็ตัวนี้ ถ้าแรงไม่สะใจก็กด super power ไกเร่ง ตัวนี้นะคะ สนใจติดต่อร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ
ทดสอบเครื่องตัดหญ้า Rover นะครับ โดยใบมีดวงเดือน Easy Start ดึงเบา ต่อไปเป็นใบสามแฉกนะครับ ต่อไปก็จะ test ใบตัดหญ้า Rover แบบทรงตรงนะครับ 12 นิ้ว หนา 2 มิลนะครับ จะแถมมาให้ คู่ตัว สตาร์ทง่ายนะครับสะพายก็สตาร์ทได้ ลานทดดึงเบานิ่ม
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ